เก็บของนิดนึงก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ กี่ทุ่มแล้วเนี่ยเวลา วันนี้เวลาสี่ทุ่มแล้วร้านปิดแล้ว แวะมาหาน้องๆ ไหนดูซิไหนดูซิทักทายนิดนึงลูก สวัสดีค่ะพี่วุฒิวันนี้พี่วุฒิวันหยุดน้องวุฒิวันหยุดวันนี้ก็แวะมา แวะมาแต่งแต่พอดีไปออกกำลังกายมานะคะ
เปล่าครับไปเรียน
ไปเรียนวันนี้เรียนตัดเรียนเพิ่มเตรียมเทคนิคเพิ่มเติม
ครับเรียบร้อยครับ
อ่าอันนั้นพี่เอกวันนี้มาเที่ยวหาน้องๆทักทายนิดนึงช่างกุ้งขาช่างป๊อกในโผล่หน้ามาสิลูก อันนั้นช่างกุ้งน้องป๊อกฮะช่างฝีมือทั้งนั้นเลย มาได้นะคะเนี่ยช่างกุ้งค่ะ แล้วก็ผมยาวนะกุ้งนะผมยาวแล้วพี่พุดดี้วันนี้วันหยุดเลยแต่งตัวไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ เออพอดีช่างป๊อกยืนนิดนึงเก๋ๆทักทายฝากเพื่อนๆนิดนึงลูก ให้มาใช้บริการไม่ต้องอาย
ก็แวะมาใช้บริการได้ครับที่ วี บาย Phoenix บนทางเชื่อม
วีบายฟีนิกซ์อยู่ตรงไหนจ๊ะ
บนทางเชื่อม บี ที เอส ครับ
บนทางเชื่อม บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัย
ใช่ครับ
ที่นี่เราร้านเราเนี่ยสระซอยเท่าไหร่คะ
สาวซอยสองร้อยบาทครับ
ครับเนี่ยอ่ะพี่อันนี้ผู้จัดการสาวสวยคะ เอออันนี้ น้องคนนี้ออกจากแนวเรียบร้อยนิดนึงค่ะ ทำงานกับร้าน Phoenix ของเรามาก็ได้นมมาสองเต้าแล้วนะคะ
ข้างล่างยังไม่ได้
เออข้างล่างยังไม่ได้ตอนนี้ให้ไปตัดไข่ก่อน อันนี้ก็วันนี้เลิกงานกันพอดีอันนี้หลังบ้านอันนั้นลิฟต์นะคะ ด้านหลังเป็นลิฟต์นะคะ แล้วก็ ห้องน้ำตรงโน้นอย่างที่บอกค่ะห้องน้ำแล้วก็ห้องสระผม ห้องสระผมแล้วก็มาทางนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้มันปิดร้านแล้วไหนๆเด็กๆอันนี้น้องปาอันนี้น้องปาค่ะ อันนั้นน้องอะไร
ปอค่ะ
น้องปอง
ค่ะ
ปอน้องปอ
อันนี้น้องแพตตี้ค่ะ
แพตตี้แพตตี้สวัสดีค่ะแพตตี้ลุกขึ้นนิดนึงค่ะ อันนี้ น้องแพตตี้น่ะอยู่สองปีจะได้นมรู้ไหม จะมีนมเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะได้นมแล้ว ค่ะตอนนี้น้องแพตตี้อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดปี โอ้ยแต่ดูสวย นี่เดี๋ยวไปพาไปทำศัลยกรรมให้เลือกระหว่างทำศัลยกรรมก่อนทำหน้าให้สวยกว่านี้หรือว่าจะไปทำนมก่อนหรือทำข้างล่างก่อน เอาให้เลือกเอาสามแบบเลือกเอาเอาชี้เอาก็ได้ไม่ต้องพูดชี้เอาเอาถ้าอายชี้ทำหน้าหรือทำนมหรือทำแปะข้างล่าง
ทำนมทำนมก่อน
ค่ะเดี๋ยวทำนมก่อนอุ้ยอยากเอานมก่อนหน้าไม่เอา อันนี้หนวดแล้วน้องปา น้องปาก็เรียนหนักมากตอนนี้ก็อีกตอนนี้มาเรียนก็จะปีนึงแล้วเนาะเรียนทำผมนะคะ
ค่ะ
อีกนานไหมคะ อีกกี่วันจะจบคอร์สกี่เดือน
วันที่สามสิบกันยานี้ก็จบแล้วค่ะตอนนี้กำลังขึ้นผมชายค่ะ
ค่ะอีกสามเดือน อ๋อได้ผมหญิงแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็ผมชายจะเรียนอีกกี่เดือนคะ
ผมชายก็เรียนจนถึงวันที่สามสิบกันยาค่ะแต่ช่วงระหว่างที่เรียนก็คือจะมีออกหน่วยบ้างเป็นบางวัน
อ๋อ ออกไปข้างนอกนี่นั่นทำนี่ทำนั่นไปให้เพื่อนๆมาใช้บริการก็เนี่ยค่ะนี่ร้านปิดแล้วอันนี้นะคะร้าน
ค่ะ
V นะคะ V by Phoenix นะคะ ค่ะ อันนี้ พี่แจ็คเองอันนี้เลิกงานแล้วหัวฟูฟ่องเลยพามาชมนิดนึงค่ะ มีทั้งหมดสิบสี่ที่นั่งไว้ต้อนรับลูกค้านะคะ อยากให้เพื่อนๆมาแวะใช้บริการแล้วมองจากตรงนี้ค่ะก็จะเห็น บี ที เอส อนุสาวรีย์ ค่ะ อันนี้ก็จะเห็น บี ที เอส อนุสาวรีย์นะคะเดินมาทางประตูก่อนจะออกประตูตรงนี้นะคะก็จะเห็นป้ายหน้าร้านค่ะ
วิวสวยมานั่งชมวิวก่อน
อ่าวิวสวยค่ะอันนี้ที่เห็นด้านหลังเราแปะยันเอาไว้นะคะ มันอยู่ด้านหลัง
กันกันตูดค่ะ
เอออันนี้ยันกันอะไรคะ
กันตูด
ไม่ ไม่ใช่ยันกันตุ๊ดกันแต๋วเลยนะคะเข้าได้ทุกคนค่ะ ก็เนี่ยค่ะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านนะคะ จากข้างบน เนี่ยค่ะมองวิวไปก็จะเห็น บี ที เอส ค่ะข้างล่างก็จะเป็นที่ตรงที่เขานั่งดื่มเบียร์อะไรกันเป็น Victory เป็นอะไรนะสาวรีอะไรนะลูก
Victory Point
อ่าตรงนี้เป็น Victory Point นะคะเดินด้านหน้านู้นก็เป็นเซ็นเตอร์วันนะคะอันนั้นก็มีบันไดเลื่อนขึ้นนะคะ วันนี้สี่ทุ่มละรถติดนิดนึงดูจากข้างล่าง ค่ะถ้าลงไปข้างล่างเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นร้านอาหาร นิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะให้เพื่อนๆมาใช้บริการค่ะอันนี้หลังเลิกงานละ ค่ะ นะคะลงมาข้างล่าง อืมตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะคะค่ะ ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะเข้าทางประตูนี้นะคะ โอเค แล้วยังไง เจอกันนิดนึง พี่เลิกงานแล้วมาดูน้องๆก่อนแล้วก็พอดีที่สยามวันนี้พี่รับลูกค้าแป๊บเดียว รับลูกค้าถึงสามทุ่มกว่าสามทุ่มครึ่งแล้วก็ บึ่งมาเลยจากสยามมาตรงอนุสาวรีย์ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาใช้บริการนะคะที่นี่บริการดีแล้วก็น้องๆดูแลดีนะคะ น่ะน้องนัทค่ะ
คะ
น้องนัทหยุดวันไหน
น้องนัทหยุดวันศุกร์ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเข้าร้านทุกวันไม่ต้องซีเรียสค่ะ
เข้า ตอนแรกเขากะกะว่าจะมาวันศุกร์นะคะ <laughs> เจอกันค่ะ